นี่แหละครับ สร ชลนสรนะครับศิลปินสาวเสียงสวย เสียงหวานมากนะครับ อดีตเมนโวคอลของเกิร์ลกรุ๊ปวง CLC จากเกาหลีใต้นะครับ ล่าสุดนะครับคัมแบ็กกับผลงานเดี่ยวเพลงใหม่ครับ ชื่อว่า Nirvana Girl นะครับ ซึ่งสร้างเสียงฮือฮาเป็นอย่างมากนะครับ เพราะว่าผลงานเพลงบุกตลาดอินเตอร์เพลงนี้ ไม่เพียงน้องสรนะฮะที่กลับมาอวดลีลาทั้งร้องและก็แดนซ์ได้อย่างโดดเด่นอีกครั้ง แต่นี่ยังเหมือนเป็นการรียูเนียนเล็กๆของวง CLC ด้วยนะครับ เพราะว่าได้เพื่อนร่วมวงเดิมเนี่ยมาร่วมฟีเจอริงในเพลงนี้ด้วยกันมากกว่า 1 คนครับ
สวัสดีทุกคนนะคะ สรนะคะอ๋อก็คราวที่แล้วที่เจอกันก็ยังอยู่ในวงอยู่เลยเนาะตอนนี้ก็ออกมาทำงานเป็นศิลปินเดี่ยวแล้วค่ะ แล้วก็ออกเพลงทั้งหมด คราวนี้เป็นเพลงที่4แล้วก็ ขอขอบคุณนะคะ ทุกคนที่ชมรายการอยู่ตอนนี้ที่ยังคอยติดตามแล้วก็สนับสนุนสรอยู่ค่ะ ก็แฮปปี้นะคะ แต่ก็ยังมีความแบบว่า เหงาอยู่บ้างนิดนึงด้วยความที่เราค่อนข้างชินกับการทำงานกับเพื่อนๆอีก6คน แล้วก็เหมือนทุกครั้งที่ออกเพลงก็ เอาง่ายๆเลย คือจริงๆแล้วก็คิดว่าตัวเองโชคดีมากที่ออกมาจากวง แล้วก็ยังได้ทำดนตรีได้ออกเพลงออกมาเรื่อยๆให้แฟนๆ ได้ฟังกันนะคะ ก็คือตรงนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนด้วยที่เป็นกำลังใจให้สรแล้วก็สนับสนุนสรมาตลอด สรก็ถือว่าตัวเอง ไม่รู้ทำบุญมาเยอะหรือยังไง แต่ก็รู้สึกโชคดีมาก แล้วก็แบบอยากจะตั้งใจทำงานมากๆ เพราะว่าก็ไม่ได้มีศิลปินหลายๆคนที่ออกมาจากเกิร์ลกรุ๊ปแล้วก็ได้มาทำเพลงเนาะ ก็เลยรู้สึกว่าเราก็ อยากจะตั้งใจทำงาน ยังไม่ค่อยชินเท่าไหร่ แต่ว่าเราก็ถือว่าเราโชคดีที่เราได้มีประสบการณ์กับ CLC มา แล้วสรก็นำประสบการณ์ตรงนั้นมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันในการเป็นนักร้องเดี่ยว ก็เลยรู้สึกว่าก็ค่อนข้างโชคดีที่ ยังได้ประสบการณ์ตรงนั้นมา แล้วก็โชคดีที่เพื่อนๆทุกคนในวงก็ยังคอยสนับสนุนสรเสมอ เวลามีเพลงใหม่ออกมา หรือว่ามีงานใหม่อะไรประมาณนี้ค่ะ ทุกคนก็จะคอยอัปเดตกันและกันว่าตอนนี้ทำอะไรอยู่บ้าง หรือแบบอ่ะเพลงนี้ชลนสรออกธีมอะไรคะ ออกเพลงแบบไหนคะ อะไรประมาณนี้ค่ะ ก็สนับสนุนกันแล้วก็อัปเดตกันเสมอค่ะ ด้วยความที่ยังไม่ค่อยชินกับการเขียนเพลงเอง สรก็จะแบบว่าเป็นคนที่หนักไปทางด้านวิชวลมากกว่า ก็คือจะคิดเรื่องแบบว่าเราอยากได้เป็นธีมอะไร เราอยากจะให้ MV ออกมาหน้าตาเป็นยังไง ก็จะเอาไอเดียนั้นไปเสนอให้กับโปรดิวเซอร์ที่สรโชคดีมากที่ได้เจอโปรดิวเซอร์จากหลายๆประเทศนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมีอยู่ทีมอยู่ LA อยู่ที่เกาหลี แล้วก็อยู่ที่สิงคโปร์ก็มีด้วย แต่ก็ คิดว่า ไม่นานก็คงจะเขียนเพลง โดยตัวเองเป็นแล้วก็เลยน่าจะประมาณ ปีหน้าต้นปีหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อยากจะเริ่มปล่อยเพลงของตัวเองบ้าง เพลงใหม่ล่าสุดที่ทำกับโปรดิวเซอร์คนสิงคโปร์ครั้งแรก เพลงพิเศษเพราะว่ามีเยอึนมาเป็นแรปเปอร์ให้ เขาเป็นเพลงแบบ เป็นเพลง dance summer แบบว่าอารมณ์แบบนั้นเลย ก็เลยแบบเฮ้ยอยากมีแรปเปอร์ ก็คิดว่าเออเอาใครมาร้องดี บินน้องมาอัดเพลงที่สิงคโปร์รอบนึง สาเหตุที่กลับไปเกาหลีก็คือไปถ่าย MV แล้วก็ ใน MV ก็ยังมีแขกรับเชิญพิเศษก็คือ ได้ซึงยอนมาเต้นใน MV ด้วย ปีหน้าถ้ามีโอกาสสอนก็ สำหรับตัวเองเนาะอยากจะไปจัดอีเวนท์ที่ไทย เพราะว่าไม่ได้เจอแฟนคลับไทยนานมากก็คือแบบ ตั้งแต่ออกเพลงเดี่ยวมาก็คือไม่ได้เจอแฟนคลับคนไทยเลย ก็เลยคิดว่าปีหน้าต้นปีหน้าเป็นต้นไปอยากจะจัดอีเวนต์เพื่อที่จะได้พบปะแล้วก็เจอหน้าแฟนคลับทุกคนที่ไทยค่ะ ก็ขอให้ทุกคนติดตามชมกันด้วย
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ที่ติดตามพวกเราผ่านรายการ Entertainment Day นะฮะ แต่ว่าพวกเราก็มีอีกหลากหลายช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook ด้วย ซึ่งก็สามารถไป search กันได้ที่ True Insight นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งกันให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีอีกหลากหลายช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยครับ